สวัสดีสวัสดีเพื่อนเพื่อนมาสุขคูสุคนเด้อวันนี้พบกับสาวดาวเนาะสาวดาวทิพามากินข้าววันนี้เพื่อนเพื่อนมีปิ้งป่านี่ปิ้งป่านนินปิ้งป่านเนี่ยอันนี้จะมีอันเป็นเจ้ามัเร็งเนาะแต่ว่าเจ้ามะเขือเทศเนี่ยอันนี้ดาวเป็นคนเห็ดเองเนาะแล้วก็ดาวก็จิมีอันนี้แกงเนาะชิมีแกงแกงหัวปลาแช่ม่อนมาเพื่อนเพื่อนมาสุขคูสุคนมากินน้ำกันโดนละได้สาวดาวมาได้มาเห็ดเคบกินอาหารโซม มามาเพือพ่อนเพือ่อนว่าลายเนาะหิวเขา่ามากินน้ำกันแซบแซบนัวนี่ก็จะมีขาา้าวเหนียวเนาะเพื่อนเพื่อนาวกับชิมีข้าวเหนียวนี่จะเป็นข้าวเหนียวเพือ่อนเพื่อนนี่จะเป็นข้าวเหนียวเด้อเพื่อนเพื่อนนี่ข้าวเหนีนยวถ้าไปรหิวมากินน้ำกันเด้อเพื่อนเพื่อนหิวขา้าวหิวขา้าวมาเพือ่อนเพื่อนกินข้าวเลยได้ดิ คิดฮอดเพื่อนๆเนาะม่ได้กินข้าวเช้าสดเรามีตะไล่สดทุกมือไล่สดอย่างเดียวหาเวลาให้คลิปไปยากเด้ทํางานพร้อมเนาะเพื่อนๆถ้าไปหิวมากินน้ากันเด้อนี่เปิ้งเพื่อนเปิ้งเพื่อนไหนกางก้นเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวกางสิขาคอกางติดคอระยุงกันใหญ่เนาะเพื่อนๆคุยแจว หนึหนึแต่งเนาะแต่งคุยแจวหิวข้าวแท้ๆแล้วมื้ยนะเพื่อนๆขาจะเห็นวิวจากบ้านค่ะ ร,าาวระรว,วังเดเนะาประ่างย่านกลางคำง่า่ๆเลยเพื่อนๆขู้าจวขู้าจวใป่ปะ้าพาฮิวละมาด้วยวเพื่อนๆกินอ้างส่น้ำแกงก่อน กินป้านี่ย่างตะก้างย่างตะโดกเพราะว่าดูกหลายเนาะถ้าแผลบมาก็ขออภัยด้วยเพื่อนๆก็ตอากินข้าวก็กิน้าดนะ้ยเนาะเป็นคนบ่ค่อยกินไวน้นะ bông bá sao rào chứ khinh để lại xong rạch mới này ซิมตโตบอกมาน,นี่เพืเ่อนๆต้องกินตอนป่าหลายๆเนาะนทําไม่ง่ายใช่คุยจ้าใช่ป้อนั่งประคองกองสำเร็้ ត្នោតហំកត្ត្នោតហំស quay eo lại Mang mang đi tàn quang này. ลับกบาดก็ะเจอกระดูกนี่ดา่าเขาบอกเขาจะกินปลาเนาะโดนโดนก็จะกินเท่านั้นถ้ากินปลาก็จะปิ้งจะหลายเหตุเพราะเป็นน้ำเปะเ็ดแกงประเภทออมจะบ่ค่อยเขาจะบ่ค่อยเหตบ่ค่อยทำเพราะว่ามันมีดูกลายจะปิ้ง,งกินอะไรก็แล้ว 比较。 อนบ้านเฮาแทบทุกคำเนาะเพื่อนๆเป็นปลาต่ำเจียวยังบ่มีส้มต่ำเนาะเพื่อนๆต่ำบักหงชาวเราไม่ชอบกินต่ำบักหุ่ง นัวนัวเน่าเปล่ามันเกินก้างแล้วเปล่ะเกินดูลงไปแล้วเกินปลาระวังยากแกงกับหมดด้วยหนึ่งน้ำแกงหกหมดละป่าหมดคงโตันเดน แต่สน้อยกินหลายนะคยไปบ้างตามมืคงโซ่นั่นแก่มมื้อองถ้วยไม่้อใส่หัวปลา แข้งตอยใส่ะชับชับๆเพืพ่อนๆอืม หลายมื้อมืดป่าเคืองโตเพนไปนน้ำแกงม chanting, ืดไวน์นึ่งเราจะหัวป่าอาละสำหรับมื้อที่กระซิบมิทอนนี้เนาะเพั่นเพื่นมาสุขสุขคนดาวก็ขอขอบใจพั่นเพื่นมาทุกคนที่แวะเข้ามาสมคลิปนี้ให้ดาวเนาะถ้าใครมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดาวเด้อพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆบ๊ายบาย